มาไม่ใช่ มาที่
เจไม่ใส่
ไป ดูควาย
เอ้ยไปดูคุย น้องไอ้บอลน้องนี่ มักเล็กหน่อยมัน
เป่าเป่า เฮ้ย
ไปที่สั่ง
ไปสิพาพี่น้องไปขี่เร็ว
ไปนะไม่ขี่
ไปจะไปเก็บขี้ควาย
เออก็จะพาไปขี่เอง ไปหาขี่ช้างหน่อย10 นาที10 นาทีให้8 นาที8 นาที ไปเนาะ
เพื่อน
เพื่อนจะเป็นหนังขี่ไม่หรอ ขี่ทางวะ
เห็ด
เฮ็ดหน้าตานะ ขี่ทางปะนี่ครับผม ขี่ทางวะ ตาขี่ทาง
มานี่มานี่โอบมานี่ มานี่
มาเลย ไป ไป มาสางเนาะ มาสางหน่อยเนาะ มาถึงมาสางตัวหน่อยอะ มาสางตัวน้อย เดี๋ยวไม่อยากเล่นหรอก มึงตัวนี้มึงตัวคนตัวสั่งเนี่ย ไอ้ลูกไอ้ มาแข่ง มักจับมักสูนเดียว
ตกตกตก รักตกเดียวไปบัว
ไปสิไปให้น้องขึ้นสร้างเนี่ย ถ่ายคลิปกูไหมล่ะ ถ่ายกูไหม
จะไปเก็บขี้ควาย
เฮ้ยติดมันก็ได้หรอก โยมเนาะ ไปขี้ทางวะ
แต่ร้านแต่ร้านแบบ แต่ร้านเลยลูก
หอยอย่างหอยนี่อย่าง ดูหอยนี่อย่าง เยอะขี้สางเนาะ เอาขี้สางเนาะ มาสางของแท้เนาะ แทงดากวะ ผลแทงดากวะ เอา ผลแทงดากวะ ผลแทงวะ ไอ้กระดิกเขาไอ้กระดิกเขาไอ้กระดิกเขา เปลี่ยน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  เปลี่ยนดิสาง ยังเปียกอยู่นี่ดินทราย บายครับขี่สร้าง มะพร้าวมาแล้วน้ำมะพร้าวมาแล้ว เออซื้อไป ผมมาแค่ ขี่สร้าง
เอา
บัวบอกเขากินแน่บัวบอก
นะ อบอยากรู้ยัง
ช่วยเราช่วย ช่วยเราช่วย
เอาทีวีแล้ว
นอนเลย โอ้ตกตกตกเยอะมากเยอะมาก นอนเลยครับ อย่างทางไหนนอนดูซึ่งทาง
น้ำมะพร้าวครับน้ำมะพร้าวอบจะกินแทนช้างเลย
เขาให้เลี้ยงเขาบ่ได้นอนอบ เอาขี้ได้อบ
มวนวะ เอาอบ
น้ำมะพร้าวเดี๋ยวอยู่นั่งเดี๋ยวนั่งหน้ากล้อง น้ำมะพร้าวได้นะครับผมน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวให้น้องบัวบานได้นะครับให้ อ่อนรับแล้ว บอกนอนเถอะเด็กคนนี่ พี่ดมดูโอ้ย คนเมาบอกนอนเถอะเด้ คนเข้าเดี๋ยวพี่บอกนอนเถอะเด้ลูกอีหลานบอกนอนมาแต่โห อุ้ยผมเห็นพี่น้อง ทำว่ะ นอนข้อสามเมียเนี่ยโอ้ย ตกใจเลย
ไปนอนเครื่องดีบัวปะ
ไปโวยล่ะสรุปว่าต้องมาปวดอาหารสร้างไหม
ลงมาอบ ไม่ลง ลงวะ ลงมาบอกเพิ่งลงวะ ลงไหม ไม่ลง <laughs> ยกสี่คายหนัง เอ้ยสี่คายหนัง นี่สายตาเขาไหมเยอะ ลงวะ บอกเพิ่งลงวะ ไม่ลง เยอะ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 
เราใบบัว หลับลูกเลยครับ
ปลาปลา กำลังเล่นกล้องเนาะ
ต้องไปกินเรื่องหลังจากนั้น โอเค มา
น้ำมะพร้าวจ้าน้ำมะพร้าวเอาบึ้ง มะพร้าวจ้า
น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวเลยจ้าเด้อ
มา เอาชุดสวยมั้งแต่งหน้ามั้งแต่งหน้ามั้ง บัวที่รับเรือบัว มาถามมา
Daddy, Daddy,
เอาฉีกไปไหนอ่ะ ฉีกไปไหนอ่ะ
Baby shark, mommy, mommy,
เฉกไปไหน
ไป ดูควาย
เฮ้ยไปดูควาย
ลายายา
แต่พอที่ไหน
พอไปดูควาย
บ่แม่นพออยู่ข้างหลังนี่
ไหนอยู่ข้างไหนอ่ะ
พออยู่ตรงนี้นี่
พ่ออยู่ข้างไหน
พออยู่ข้างหลัง นี่ พออยู่ข้างหลังสร้าง บ่เห็นดอกสร้างปิดไปอยู่
ใช่
ฮะ
เสียงตัวไทย
แม่เสียงโต๊ด
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงสามมันกระดุกกระดิกหู
เสียงหัวเหรอ
นี่อ่ะนี่มาดิเสียงทางดิกหูมัน นี่นี่ นี่ นี่นี่
ไหนอ่ะ
นี่แม่
ไหน
นี่
นี่เหรอ
อืม
นี่จะเจอหัวเหรอ
เออ
นี่แบบนี้นี่
อ่ะคลิปนี้ฝากกดติด กดติดยัง
ปากตั้ง
เออกดซับซะ ไค
อะไร
นี่
ให้ยืน
ให้ใบบัวด้วยนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายเออ อืม